บัวแก้วไขปริศนาสหประชาชาติตอนบทบาทด้านสันติภาพของประเทศไทยในสหประชาชาติ กำลังดูอะไรอยู่หรอพืช
อ๋อ ดูสารคดีเกี่ยวกับสงคราม และการรักษาสันติภาพอยู่นะ น่าสนใจมากเลย มานั่งดูด้วยกันสิ
สงครามน่ากลัวจังเลย ไม่รู้ว่า ยู เอ็น จะมีส่วนช่วยเหลือป้องกันหรือยุติสงครามและช่วยรักษาสันติภาพด้วยหรือเปล่านะ
ชวบใช่ครับน้องก้อย ปัจจุบันสหประชาชาติได้มีปฏิบัติการรักษาสันติภาพที่สวมหมวกฟ้า หรือ Blue Helmet อยู่ สิบหก แห่ง ใน สี่ ภูมิภาคทั่วโลก มีหน้าที่ดูแลรักษาสันติภาพของมนุษยชาติ และความมั่นคงระหว่างประเทศ รวมถึงอำนวยความสะดวกทั้งเรื่องการเมือง การเจรจาแก้ไขความขัดแย้ง การปกป้องพลเรือน ช่วยเหลือในการปลดอาวุธ ปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชน และการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน โดยมีคณะกรรมาธิการเสริมสร้างสันติภาพ หรือ พี บี ซี คอยให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะต่อสมัชชาสหประชาชาติ และคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติครับ เหมือนเคยเห็นข่าวว่าประเทศไทยมีส่วนร่วมในการรักษาสันติภาพด้วยใช่ไหมครับ แน่นอนครับน้องพืช ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ไทยส่งเจ้าหน้าที่กว่า สองหมื่นเจ็ดพัน คน ทั้งชายและหญิง เข้าร่วมปฏิบัติการรักษาสันติภาพ และภารกิจเพื่อสันติภาพอื่นๆ ในกรอบสหประชาชาติ ร่วมกว่า ยี่สิบ ภารกิจครับ
อ๋อโห มีผู้หญิงเข้าร่วมด้วยเหรอคะ ดีจังเลย แล้วมีจำนวนเยอะไหมคะพี่น้อง
ใช่ครับ ปัจจุบันไทยส่งเจ้าหน้าที่ผู้หญิงมากกว่าร้อยละ ยี่สิบห้า ของเจ้าหน้าที่ทั้งหมด ที่ไปปฏิบัติหน้าที่ในฐานะบุคลากร ยืมตัวในการปฏิบัติการรักษาสันติภาพ ซึ่งเจ้าหน้าที่หญิงมีบทบาทอย่างยิ่ง ทั้งด้านการสนับสนุนการรบ การป้องกัน และแก้ไขความขัดแย้ง การช่วยเหลือและป้องกันพลเรือนที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งด้วยครับ
ก็หมายความว่าผู้หญิงได้รับการยอมรับในการปฏิบัติการรักษาสันติภาพเช่นเดียวกันกับผู้ชายใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับน้องก้อย นอกจากเจ้าหน้าที่หญิงจะมีความสามารถและบทบาทเท่าเทียมกับเจ้าหน้าที่ชายแล้ว ยังมีความได้เปรียบในการเข้าถึงชุมชน และกลุ่มอ่อนไหว เช่นเด็ก ผู้หญิง และคนชราด้วยครับ ว่าแต่คือหน่วยงานอะไรครับ มีหน้าที่อะไรบ้าง พี่น้องช่วยอธิบายให้ฟังได้ไหมครับ พี บี ซี ย่อมาจาก Peace Building Commission หรือคณะกรรมาธิการเสริมสร้างสันติภาพ เป็นหน่วยงานที่ปรึกษาระหว่างรัฐบาล มีหน้าที่เสนอแนะแนวทางการดำเนินงานของสหประชาชาติ ในการเสริมสร้างสันติภาพในประเทศที่ประสบความขัดแย้ง ซึ่งประกอบด้วยรัฐสมาชิก สามสิบเอ็ด ประเทศครับ
ประเทศไทยก็เป็นสมาชิก พี บี ซี ด้วยใช่ไหมคะ และมีบทบาทอย่างไรบ้างคะพี่น้อง
ใช่ครับ ไทยดำรงตำแหน่งสมาชิก พี บี ซี วาระปี ส องพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยไทยให้ความสำคัญกับการผลักดันกระบวนการเสริมสร้างสันติภาพ ผ่านการใช้แนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืน เนื่องจากไทยมองว่าการพัฒนาเป็นปัจจัยสำคัญของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่ต้นเหตุ
ถ้าสหประชาชาติและพวกเราทุกคนไม่อยากให้เกิดสงคราม อยากให้โลกมีสันติภาพ แล้วทำไมยังเห็นประเทศต่างๆ ซื้อขายและสะสมอาวุธกันอยู่เลยล่ะคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ การลดอาวุธคือหนึ่งในภารกิจหลักที่สหประชาชาติและรัฐสมาชิกให้ความสำคัญครับ เนื่องจากเห็นพ้องร่วมกันว่า โลกจะมีสันติภาพที่ยั่งยืนไม่ได้ หากทุกประเทศไม่ร่วมกันลดอาวุธ ข้อมติแรกที่ได้รับการรับรองโดยสมัชชาสหประชาชาติเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก หรือ พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลดอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งถือเป็นอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงที่สุด และมีผลกระทบต่อมนุษยชาติอย่างร้ายแรง ลดแต่อาวุธนิวเคลียร์หรือครับ แล้วมีอาวุธอื่นๆด้วยไหมครับพี่น้อง ปัจจุบันการลดอาวุธในกรอบสหประชาชาติ แบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลัก คือ หนึ่ง อาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง ได้แก่ อาวุธนิวเคลียร์ อาวุธเคมี และอาวุธชีวภาพ สอง อาวุธตามแบบ เช่น ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล อาวุธขนาดเล็ก และอาวุธเบา ประเทศไทยได้เข้าเป็นภาคีสนธิสัญญาด้านการลดอาวุธหลายฉบับ และมีบทบาทที่แข็งขันด้วยนะครับ ว่าแต่น้องๆ เคยได้ยินเรื่องอนุสัญญาออตตาวากันบ้างไหมครับ
เคยค่ะ
เคยครับ ใช่อนุสัญญาที่เกี่ยวข้องกับทุ่นระเบิดหรือเปล่าครับ อนุสัญญาออตตาวาหรืออนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคล เป็นอนุสัญญาแรกที่ห้ามอาวุธตามแบบอย่างเต็มรูปแบบ เนื่องจากเห็นว่าทุ่นระเบิดเป็นอาวุธที่ก่อให้เกิดความสูญเสียในระยะยาว และไม่สามารถจำกัดกลุ่มเป้าหมายได้ อนุสัญญาจึงห้ามรัฐภาคีไม่ให้ใช้ทุ่นระเบิดอีกต่อไป และกำหนดให้ทำลายทุ่นระเบิดในครอบครองด้วย ประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิดตามแนวชายแดน ไทยจึงมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหานี้ ทั้งในด้านการเก็บกู้ทำลาย การป้องกันภัยจากทุ่นระเบิด การให้ความรู้แก่กลุ่มเสี่ยง และการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย รวมทั้งการฟื้นฟูพื้นที่ที่เคยปนเปื้อนทุ่นระเบิด ให้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของชุมชนอีกด้วยครับ
สงครามมีแต่จะนำมาซึ่งความสูญเสีย ทุกคนต้องการสันติสุขและรอยยิ้มมากกว่า สหประชาชาติถึงได้ดำเนินการมากมายเพื่อให้พวกเราอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข
การสูญเสียจากสงคราม อย่างที่เห็นในสารคดี มีคนเสียชีวิตเยอะแยะ เด็กๆกำพร้าพ่อแม่ และบ้านเมืองเสียหาย ไม่ได้ก่อผลดีกับใครเลย ความขัดแย้งเกิดขึ้นทุกแห่งหน ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่ทำงาน ในโรงเรียน ในประเทศ หรือในภูมิภาค ควรแก้ไขด้วยการเจรจากันอย่างสันตินะครับ โลกจะได้น่าอยู่มากขึ้น
แล้วมาพบข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับสหประชาชาติไปพร้อมกับพวกเราในตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย